ผักบุ้งนายอดสวยเลยนะครับ เดี๋ยวชวินเก็บแป๊บหนึ่ง ยอดอ้วนๆเลย อยู่ในป่าข้าว เอาไปแกงส้มนะครับ แกงส้มปลาขาว เดี๋ยวชวินเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ ชวินได้มาแล้วนะครับ ผักบุ้งนา เอาแกงส้มใส่ปลาขาวทอดนะครับ ได้มาสักประมาณสักหนึ่งถ้วย ก็พอกินอยู่นะครับสองคนยาย เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าแกงส้มจะเป็นยังไง บรรยากาศท้องทุ่งนา น้ำไหล บางที่ข้าวกำลังจะตั้งท้องนะครับ บางที่ก็เก็บเกี่ยวละ เริ่มเหลืองละ เหมือนของน้าชายนะครับ จะได้เก็บเกี่ยวละ สวัสดีครับทุกคน พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ วันนี้ชวินจะมาทำแกงส้มผักบุ้งนา ที่ไปเก็บมานะครับ ตอนไปยกยอ ใส่ปลาขาวทอดนะครับ ปลาขาวก็ไปยกยอมานะครับ พริกแกงก็ตำเรียบร้อยแล้ว แกะเนื้อปลาบู่ที่ต้มไว้มาตำรวมกันนะครับ เพื่อให้มันรสชาติมันนัวๆจะได้เข้มข้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปในหม้อที่ตั้งน้ำมาแล้วนะครับ หม้อตั้งน้ำต้มปลาบู่ ใส่ไปเลยนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดือดตะลนตะลนไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ใช้มือจับเอา อาจจะสายไปสายมานิดหน่อย เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกทีนะครับ แล้วก็จะใส่ผักบุ้งลงไปนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวใส่ผักบุ้งเลยนะครับ ผักบุ้งนา ผักบุ้งแดง ผักบุ้งเขียว ใช้มือเลยนะครับ บ้านๆดีเทใส่ดีกว่า เดี๋ยวรอผักบุ้งสุกนะครับ เดี๋ยวคนก่อน รอผักบุ้งสุกแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง ผักบุ้งเริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวชวินเติมน้ำมะขามลงไปนะครับ อุ้ย หล่น ใช้มือเดียว 2 ช้อน 3 ช้อน 3 ช้อนพอกันมั้ง อีกช้อนนะแกงส้ม เดี๋ยวเติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อย เปรี้ยวๆหวานๆ แกงส้ม ใส่น้ำตาลนะครับ เพิ่มความหวานนิดหน่อย ช้อนครึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่หวานก็เติมอีกนะครับ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เติมน้ำมะขามไปอีก รสตามชอบครับ ใส่ปลาขาวที่ทอดไว้นะครับ ลงไปนะครับ เพราะว่าเนื้อจะได้ชุ่มๆ แกงส้มปลาขาวทอด ปลาก็หาเอง ยกยอเอง ผักบุ้งก็เก็บเอาจากทุ่งนา ปิดฝาไปแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้น้ำงวด ชุ่มตัวปลาให้ปลายุ่ยนะครับ จะได้อร่อยอร่อยนะครับ สักพักแล้วนะครับ เนื้อปลาอาจจะนุ่มละ น้ำแกงส้มอาจจะซึมเข้าในตัวปลาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู ว้าว น่ากินจัง ยายดีไม่อยู่บ้านตามเคย ไปออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ ชิมดูแป๊บนึง เข้มข้น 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 นัวๆ ลำขนาด ลำแต๊ลำว่า เดี๋ยวตักใส่จานใส่ถ้วยแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วนะครับ แกงส้มผักบุ้งนาปลาขาวทอด หอมๆ เลยครับ ภาษายองว่าโหนโอโตะนะครับ เพราะว่าตำเนื้อปลาลงไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ชวินยองนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ คอยเม้น คอยรับชม คอยติชมต่างๆ นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ติดตามกันไปยาวๆ นะครับ ชวินก็ติดตามกันไปยาวๆ เหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า